เขื่อนเคยได้ยิน Johns Hopkins มาอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยได้ยินว่ามันมีเหมือนกับเป็น
ใช่
laboratory หรืออะไรอย่างนี้ช่วย
อือหืออือหือ คนที่จะมาอะไรทำอะไรใหม่ๆ ก็คือบุคลากรจริงปะล่ะเออที่มาใช้ในการผลิตหุ่นยนต์ไปยานอวกาศไปอะไรอย่างงี้เขาก็เลยให้ความสำคัญกับบุคลากรมากที่นี่
อ่า อืม ใครที่สนใจในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี
อือหือ
engineering ต่างๆ
ใช่
ติดตามเลย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ThaiAmericanDream นะครับ วันนี้กลับมาพบกับเขื่อนอีกแล้วในรายการ ThaiAmericanDream โอ้วันนี้อยู่หน้าป้ายนี่ Johns Hopkins Applied Physics Laboratory นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเปิดตัวพี่สาวสุดฮอตสุดสวยของเรา พี่แอนเตอร์เตอร์สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่แอน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่โปรโมทพี่สาวสุดเลย
วันนี้สวยเป็นพิเศษนะ
นิดนึง
เพราะรู้บอกว่าจะต้องออกกล้องก็เลยสวยเป็นพิเศษ
ไม่ไม่รู้จริงเหรอ
หรือว่าสวยทุกวัน
สวยทุกวันนะปกติ
วันนี้พี่แอนทำงานที่นี่
ใช่ประมาณเมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้ว
ถูกป่ะ อ่า
เพราะว่าเขามีตำแหน่งว่าง recruiter ของที่นี่เขา
อ่าอ่าคร่าวๆแล้วกัน
reach out มา
เอ
แล้วก็แบบเอ้ยชอบงานนี้
อ
แล้วก็ Johns Hopkins ก็เป็นสถาบันที่ดังของอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกเลย
ดัง อืม เคยเคยได้ยิน Johns Hopkins มาอยู่แล้วในรูปแบบของ
ใช่
hospital
อือหือ
หรือว่า university
อือหือ
แต่ว่าเขื่อนยังไม่เคยได้ยินว่ามันมีเหมือนกับเป็น laboratory หรืออะไรอย่างนี้ช่วยอธิบายคร่าวๆหน่อยได้ไหมว่า
อือหืออือหือ อือหือได้ได้
ว่ามันคืออะไร
Applied Physics Lab เนี่ยเป็นอีกสาขาหนึ่งของ Johns Hopkins เขาจะโฟกัสเลยในเรื่องของอทำการวิจัยโดยเฉพาะเน้นในเรื่องของการทำวิจัยให้กับรัฐบาล อย่างเช่นการทำ research ให้เกี่ยวกับขีปนาวุธอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้ว
อืม เหมือนพวกนาซาอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่โอ้นาซาเป็นของ
เออ
Space จะเป็นอีก section หนึ่งของเขาก็จะมีแบบการทำหุ่นยนต์ด้วย เขาแบบ collaborate กับ NASA คือ เอ พี แอล เนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกๆ เริ่มต้นมาเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
โอ้โห
หรือครั้งที่สอง
ความรู้แน่นเว้ย <laughs> เอาเป็นว่างั้น เราขออุบ เรื่องราวไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง
เออ ไปดูกัน
แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายๆเราจะมาพูดคุยกับพี่แอนลึกซึ้งกว่านี้
อือหือ
ซึ่งใครๆที่สนใจในด้านวิทยาศาสตร์ หรือว่าเทคโนโลยี
อือหือ
engineering ต่างๆ
ใช่
ติดตามเลย โอเค alright let's go Is it a he or she?
เจอกัน
ใหญ่มากเลยอะ campus เนี้ยสุดยอดมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อน
Yes
ไปพักผ่อนเมื่อกี้เดินเยอะมาก
เยอะมาก
Look at this.
มันไม่มีไมค์
Wow.
โอ้โหพี่แอนเมื่อกี้ไม่คิดเลยว่า campus มันจะใหญ่ขนาดเนี้ยพี่เออใหญ่จริง
ใหญ่ปะ ใหญ่ถึงขั้นมีรถบัสสามสาย
ๆโอ้โห
เออสามสีด้วยนะแล้วก็ไปแต่ละที่แต่ละ
เหมือนมันเป็นเมืองของมันเองนะ
ใช่ คือ
<laughs> เออ
มี fire station ของตัวเองเอง สถานีเขาเรียกอะไรนะ ที่เขาไปฉีดฉีดน้ำ <laughs> สถานีดับเพลิง
แสดงว่าใหญ่จริงๆนะ
ใหญ่
สมแล้วที่เขาแบบ classify ทุกอย่างเลยที่นี่พิเศษจริงๆที่จะมาให้ดูกันปีละครั้งถูกปะให้คนดู
ปีละครั้ง ใช่ปีหนึ่งเปิดแค่ครั้งเดียว
<laughs> เอา เห็นว่าเพื่อนๆเห็นแบบ
อืม
จอห์นฮอปกินส์ละ เอ พีแอล
อืม
ว่าเป็นยังไงรอบ campus สวยงามสุดยอดมากเอออยากถามเกี่ยวกับตัวพี่แอนบ้างเออทำงานตำแหน่งอะไร
อือหือ อ่าโอเค เป็น เอช อาร์ ไอ เอส Analyst นะคะ เอช อาร์ ไอ เอส มันย่อมาจาก Human Resources Information System ก็คือ
อืม
ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับข้อมูลของบุคลากร ก็คือข้อมูลของพนักงานทั้งหมด
คล้ายๆกับฝ่ายบุคคล
เป็นฝ่ายบุคคลแต่ว่าดูแลในเรื่องทางด้าน
เมืองไทย
Data ไอ ที ทั้งหมด ก็คือ System ที่เกี่ยวกับพนักงานทั้งหมด
อ่า
อย่างเช่น System ที่ใช้สำหรับจ่ายเงินพนักงานสำหรับบริหารสวัสดิการของพนักงานทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องไปจนถึง
อื ม อืม อืม
performance ของพนักงาน แล้วเสร็จแล้วก็ไปจนถึงแบบว่าเก็บข้อมูลว่าเอ้ยทำไมพนักงานถึงถึงเลือกที่จะออกเพราะเหตุผลอะไรแล้วเอามา
อ่าอ่า
analyze ทำ employee retention ยังไง ให้พนักงานอยู่กับบริษัทเรายังไง engage เขายังไงอะไรเงี้ยคือคิดในแนวบอกว่า
อืม
Data ทั้งหมดเกี่ยวกับพนักงานไปโอไปจนถึงการ
เหมือนกับว่า
recruiting ก็เหมือนกัน พนักงานที่แบบต้องไปสมัครงานใช่ปะ
ครับ
ในเว็บไซต์ของเราเลย ดูแลไปจนถึง hire อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับเขาไม่ได้ให้ความสำคัญแค่เทคโนโลยีเขายังให้ความสำคัญกับบุคลากร
ใช่ ที่นี่ความจริงเอ่อเขาให้ความสำคัญกับบุคลากรเยอะ เขาจะเน้นเรื่อง
อืม
innovation ก็คือการคิดค้นอะไรใหม่ๆ
right
เขารู้ว่าบุคลากรเนี่ยเป็น asset ที่สำคัญมาก บุคลากรนี่แหละเป็นคนที่ค้นคว้าใช่ปะคนที่จะมาอะไรทำอะไรใหม่ๆ
อืม
ก็คือบุคลากรจริงปะล่ะเออ
อ่า Okay.
ก็คือสมองของพวกเราเนี่ยแหละ ที่มาใช้ในการผลิตหุ่นยนต์ไปยานอวกาศไปอะไรอย่างงี้
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้ความสำคัญกับบุคลากรมากที่นี่
ดีมาก
สวัสดิการเขาก็จะดีมาก ก็คือเป็นเครื่องมือในการดึงดูด
อืม อืม
มันสมองเข้ามากับ organization นี้ไม่พอ
ดีมาก
ก็ยังพยายามจะเก็บพนักงานที่แบบดีๆไว้ด้วยอะไรเงี้ยเออ
อืม อืมสุดนะ
มันก็
ทำไมตัดสินใจถึงเปลี่ยนงาน
ก่อนหน้าที่จะมาจอย Johns Hopkins เนี่ยทำกับ Biotech แล้วก็อยู่ที่นั่นมาประมาณ เจ็ด ปี แล้วก็คือเป็นเป็นบริษัทที่ดีมากเหมือนกัน
คล้ายๆกันไหม
ใช่หน้าที่คล้ายๆกันเออตอนเริ่มต้นอ่ะไม่เหมือน
อืมอืม
แต่พอตอนท้ายๆของการอยู่ที่บริษัทเดิมอะ
ครับ
ทำคล้ายๆกันกับที่นี่ คือหน้าที่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าองค์กรที่บริษัทเดิมจะเล็กกว่าเยอะ ประมาณ สามร้อย กว่าคน สี่ร้อย สี่ร้อย
อืม
ที่นี่เทียบกับที่นี่ แปดพัน ใช่ปะเทียบกับที่นี่ แปดพัน ใช่ปะคือมันเยอะมาก เยอะจริงๆ แล้วก็ความจริง เอ พี แอล เนี่ย structure ของเขาเนี่ย unique มาก ๆเลย
อืม
ถ้าเทียบกับหลาย ๆ องค์กรในอเมริกา แล้วก็ที่ที่เลือกมาจอยตรงนี้ก็เพราะว่าตำแหน่งที่พี่ทำเนี่ยเขากำลัง implement system ที่ดีมากสำหรับหน้าที่การงานของพี่ด้วยเออ
อ่าอ่าอ่า
คือจะทำให้เราแบบว่า โตขึ้นในหน้าที่การงานของเรา แล้วไม่พอ Johns Hopkins ก็เป็น organization ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ถ้ามาจอยที่นี่แล้วเรามี skills เพิ่มขึ้น มันก็ทำให้แบบเรา build resume ของเราอะไรอย่างนี้ เพื่อตอบแบบต่อไปในอนาคต
คือเปลี่ยนงานแล้วปังขึ้น
ใช่ใช่
จุดเริ่มต้น เราเราเรียนมาสายนี้ไหมจากที่ไทยหรือว่าหรือว่ายังไง
เออเออ ตอนแรกๆเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนก่อน
อ่า
ตอนนั้นอายุ สิบหก เป็นเด็ก เอ เอฟ เอส นะคะ
สิบหกก็มาแล้วเหรอโอ้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังเป็น เอ เอฟ เอส เนี่ยอยู่ปีเดียว
อ่า
คือเป็นคนที่สนใจเรื่องภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
คือสนใจในเรื่องภาษาแล้วก็ culture ของฝรั่งอยู่แล้ว เออแล้วก็แบบเป็นคนชอบฟังเพลงภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กที่แบบว่ารู้ว่าฉันชอบอย่างเงี้ยตอนตอนนั้นอะ
อืม อืม
limited knowledge ที่เรารู้ก็คือว่าเด็กฝรั่งจะเป็นอะไรที่แบบว่าเอ่อค่อนข้างกล้าแสดงออกในห้องห้องห้องเรียนก็จะแบบ <gasps> อย่างเงี้ยแบบ <gasps> มีมีอะไรอย่างเงี้ยมี answer ฉันอยากเป็นมาก
อ่าคุณอยากเป็น
อยากเป็นรู้ว่าฉันเป็นคนที่จะไปแบบว่าคุณครูคะหนูรู้คำรู้ไม่รู้ไม่รู้แหละครูเอาไว้ก่อน
อืมอืม อ่า
แต่ว่าจะไม่กล้าไงด้วยความที่ว่าแบบมีหนังหน้า
อ่า
<laughs> ยังมีความอายอยู่
อ่าผมยังเด็กอยู่เออ
พ่อกับแม่ยายสอนมาว่ามึงช่วยเบาๆหน่อย
เออเออ
เราก็จะแบบว่าโอเคเงียบๆอะไรเงี้ยแต่ในใจก็คือแบบเฮ้ยอยากอยากเป็นแบบเด็กฝรั่งอ่ะก็เลยแบบว่าเฮ้ยพอพอดีว่ารู้จัก
อ่าครับ
เอ เอฟ เอส ตอนนั้นก็เลยแบบพอตอนนั้นพอรู้เรื่องเกี่ยวกับโครงการนี้ก็อยากมาเลย
อ่า
ก็เลยสอบ สอบเสร็จแล้วก็ได้มาที่ตอนแรกๆจะไปออสเตรเลีย
อ่า
แล้วมันเป็นปีที่ ไนน์ อีเลฟเว่น จะมาที่ออสเตรเลีย แล้วปรากฏว่าออสเตรเลียเขาปิดประเทศเว้ย
อ่า เพราะว่ากลัว
เขากลัวคือทั่วโลกกลัวหมดเลย เขาก็ไม่รู้ว่าจะส่งฉันไปไหนเขาส่งฉันมาอเมริกา
เขากลัวนายเลเว่นหรือเปล่าที่เขาไม่มาเออแต่คุณก็ไม่กลัว
ใช่ใช่เขา ฉันไม่กลัว เหมือนเป็นดวงก็เลยได้มา แล้วตอนนั้นก็มาอยู่กับ
อ่า
host family ที่เท็กซัสอยู่ประมาณปีหนึ่งมันเป็น one one year program ไปก็แบบว่าก็คิดคิดถึงที่อเมริกา
อ่า
ก็อยากกลับมาอีก ก็เลยหาเรื่องกลับมาก็คือจะมา
อืม
work and travel
อ่า
ทุกๆ ปียกเว้นปีหนึ่งอยู่ปีหนึ่งตอนที่อยู่มหาลัยเชียงใหม่
เรียนที่ไหน อ่ามชอ่ามชอ่าเป็นคนเหนือ
เป็นสาวเหนือแต่แต่เจ้าเออพูดกับเมืองได้เจ้า
อู้กับเมืองได้ก็
เออ
ไออู้กับจาง
หน้าเหมือน
ไออู้
<laughs> อ่ะโอเค
อ่ะอ่ะกลับไปเรียนมช
กับ
พยายามแต่ก็พยายาม
เรียนมช อยากจะกลับมา
กลับมา
เพราะว่าแบบชอบชอบอยู่ที่นี่ชอบชีวิตที่นี่
อ่ะเดี๋ยวก่อนเรียนอะไรที่มช
เรียนเป็นเด็กมนุษย์ เด็กอิง การอ่านการเขียนอะไรเงี้ย literature อะไรพวกเนี้ยตอนอยู่มช
อืมอืมอืม
ก็เลยได้ภาษาเขียน แล้วเสร็จแล้วหลังจากจบ คือมากลับมาเกือบทุกปีเลยเว้ย ทุกๆ summer มา work and travel เออ
ก็ work and travel ที่บอกละ
ไปเท็กซัส ไปฟลอริดา ไปเมนอะไรเงี้ย
ไปทุกรัฐเลย
เออรัฐไหน ให้ก็เรียงอย่างฉันอยู่ก็ไป
<laughs>
หลังจากนั้นก็พอดีมาเจอแฟนตอนนั้นเราก็เลยไปอยู่เมืองไทยกัน เอออยู่กรุงเทพประมาณ
ครับไม่อยู่กรุงเทพละ
สอง ปีแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะตอนนั้นคุณทำอะไรที่กรุงเทพ
ฉันอยู่เอ่อทำงานกับโรงเรียนนานาชาติ ที่นู่นชื่อ Shrewsbury Shrewsbury International School เออ
อื มก็คือต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วเออ
เออต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วทีนี้จะพอ
Okay.
แฟน
ใช่
อยู่ไทย
อ่ะสำหรับเขาเนี่ยเอ่อจะอยู่ที่นี่ดีกว่าเออ
อ่าอ่า
ก็เลยตัดสินใจย้ายมาท่านก็เลยย้ายมาด้วย
ประมาณกี่ปีที่ละ
สิบสามสิบสี่ปีแล้วอืม
แสดงว่าอยู่อเมริกาจริงจริงจังๆมาสิบสามปี
yes
คิดว่าไอ้โปรแกรมพวกเนี้ย
อือหือ
มันได้ประสบการณ์จริงเลยป่ะ
Oh yes สำหรับพี่นะ ทุกอย่างที่แบบทำให้เราออกมา
อืม
experience ที่เรามีอยู่ทุกๆวันอย่างเงี้ยแกแบบว่ามาเจอ
อืม
culture ใหม่ๆอย่างเงี้ยมันมันคุ้มอยู่แล้ว
อืม
คือถ้าเกิด you อยากจะมา work and travel แล้วอยากจะได้เงินอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะไม่ใช่นะ แต่มันก็จะมีคนบ้าอย่างฉัน <laughs> ที่อาจจะทำงานมา summer หนึ่งทำงานสามที่อะไรอย่างเงี้ยก็บ้าไปแล้วเออนั่นก็เวอร์ไปอยากมีพอเหมาะแบบว่ามีเวลาไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือ work and travel แหละ
yes
ให้เวลาตัวเองไป travel บ้างเออไม่ใช่
ตามชื่อเลยเออคือเอาเป็นว่าประสบการณ์อะมันดีสำหรับ
work อะไร
เอ เอฟ เอส เนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากถ้ามีเวลาคือพี่เข้าใจว่าบางคนเขาอาจจะไม่มีจะมาได้แค่
อืมอืม
work travel ใช่ปะ
ครับ
มา เอ เอฟ เอส ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเข้าใจ โครงการอื่นก็ได้เป็นโครงการที่แบบว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่ได้อยู่กับ host จริงๆ เป็นปีหนึ่งไม่ได้ใช้ภาษาไทยเลย
ได้ใช้ภาษาอืม
นักเรียนแลกเปลี่ยนโครงการ เอ เอฟ เอส อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ force ให้เราต้องแบบไปไปเรียนใช่ปะไปเรียนที่โรงเรียนฝรั่งไปอยู่กับครอบครัวฝรั่งคืออันนั้นเนี่ยคือแบบ
ไปจริงๆนะ อืม สุดละ
ได้ทั้งภาษาวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
อืมตอนนั้นนี่เราทำอะไร
เป็นเป็นฝ่ายแอดมินอยู่ที่ที่อะฮะอืม
เอออยู่ที่โรงเรียนนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยเอามาถึงนี่เราเคว้งไหมเราทำอะไรหรืออะไรยังไงเออ
เคว้งนะตอนแรกๆมีมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยทำอะไรดีวะอะไรเงี้ยเออแล้วพอได้
อืมอืม อืม
work permit มาปุ๊บก็หางานอย่างเมืองไทยอย่างเงี้ยเรา connection เยอะเพราะเรามีเพื่อนที่นู่นเยอะ
ครับ อืม
ได้งานที่แรกที่ Shrewsbury ก็เพราะเพื่อนเฮ้ยแอนฉันมีงานมาสนใจป่ะอะไรอย่างเงี้ยคือได้งานเลยเว้ยแล้วแต่ผ่านที่นี่เราไม่มีใครเลยไงแกเราเราแบบเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างเหนื่อยนะกว่าจะได้ก็คือพยายามแบบต้องแบบ
อ่า อ่า
put myself out there อะไรเงี้ยก็ตอนแรกๆก็คือแบบ
อืม
อาว่าอะไรเงี้ยทำอะไรที่ที่ทำได้ไปก่อนก็ไปเริ่มที่ทำงานที่ร้านอาหารไทยระหว่างที่เราทำงานไทยเนี่ยเราก็สมัครงาน
ครับ
คือ
อืม
เราชอบงานในออฟฟิศมากกว่าตอนนั้นก็แบบไปพยายามไปหางานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆไต่เต้ามาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้เออ
อืม แล้วตอนนั้นเป็น human resources ยังหรือว่ายัง
ไม่ตอนนั้นเป็นแอดมินปกติธรรมดาเป็นเลขาเป็นเราชอบนะไม่ได้ว่าไม่ชอบชอบที่ว่าทำงานใกล้ชิดกับเป็น
อ๋อก็คือเป็นเลขา อืม
วี พี เป็น Executive สูงๆใช่ปะชอบทำงานกับเขาเพราะว่าได้ได้เรียนรู้
อืม
การกระบวนการความคิดของเขาเออแบบ thought process ของเขาอย่างเงี้ยชอบมากแต่มามองในเรื่องของ
อืม
career growth ของเราก็คือ advance
เติมโต
เติบโตในหน้าที่การงานของเราเนี่ยคือแบบชอบนะงานเลขาชอบแต่ว่าคือเราแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรต่อไงแล้วเราก็รู้ว่าถึงจะชอบก็ตามแต่ว่านานๆเข้าเราอาจจะเบื่อเพราะเราเป็นคนชอบ
อืม อืม อืม
challenge เหมือน step อะเออเหมือน growth เขาเรียกอะไร
อืมเข้าใจ
career ladder เออ
อ่า
ที่แบบว่าเราตกเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็แบบเฮ้ยทำอะไรล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออที่เราชอบแล้วก็เราก็แบบมีโอกาสเติบโตไปเรื่อยๆ
อ่าอ่า อืม
ก็คุยกับหลายๆคนเว้ยแล้วหลายๆคนก็บอกเฮ้ยฉันว่าน่าจะไปเป็น เอช อาร์ ก็คือ human resources แล้วเราก็เลยไปศึกษาตรงนั้นแล้วก็ปรากฏว่าเออเออน่าลองอะไรอย่างงี้
อืม คือเหมาะกับ personality เรา
ใช่หลังจากนั้นก็คือได้งานคือด้วยความที่ว่าเราเรียนเรียนต่อที่นี่
อืม
เออก็เรียนต่อจากที่ที่เป็น State เอช อาร์ อ่าปริญญาโท
อ๋อที่ Penn State นะ
Yeah.
โอ้มหาลัยดังด้วย
จบ Penn State แล้วระหว่างที่เรียน Penn State เนี่ย บริษัทที่ Biotech ก่อนหน้าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อ่าเขาก็ reach out แบบว่าเอ้ยสนใจเปล่างาน
โอ้
เอช อาร์ กำลังแบบ
คือเราไม่ต้องไปสมัครเลยนะ
ไม่ LinkedIn LinkedIn
เออ LinkedIn โอเค
yeah
professional social media platform นะ
ใช่ คล้ายๆ Facebook
มันจะอืม
แล้วเห็นเขาเห็นโปรไฟล์หรือว่าอาจจะเห็นหน้าฉัน เขาก็แบบ อุ้ยสวยอะไรเงี้ย
แถวนี้ก็ไม่มีทะเลนะอยากจะออกอย่างเดียวแล้วออกทะเลอย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเห็นประสบการณ์เขาว่าเอ้ยน่าสนใจไหมอะไรเราก็เลยบอกว่าเอ้ยสนใจ
เออ
ฉันก็แบบอยากเข้ามาใน
อืม
เอช อาร์ อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมก็คือเริ่มเริ่มอยู่ตรงนั้นมา
แต่ตอนแรก เริ่มอยู่ตรงนั้น แล้วก็ทำตั้งแต่ A to Z เลยใน เอช อาร์ ตั้งแต่
คือเขาเป็นคนสอนงานให้
recruiting terminate ใช่ แล้วเราคราวนี้พอบริษัทเริ่มโต เราก็เริ่มโต เจ้านายก็ถามว่าเอ้ยอยากโฟกัสตรงไหน เราก็เลยบอกว่าเอ้ยอยากโฟกัสฉันชอบทาง
อืม
เอช อาร์ เอส นะอะไรเงี้ยก็เลยได้มาเป็นสายนี้
อืมอืม
เออ เป็นโอกาสที่ดีมาก ใช่
ถามเรื่อง work life balance มาเนี่ยเออไม่ค่อยได้ถามคนที่ตอนไปสัมภาษณ์เลยนะคุณจัดการเวลาของตัวเองยังไง
อืม มันเป็น a choice จริง ๆ คือแบบถ้าถามว่าคืองานพี่ยุ่งจริง
อืม
งานบางทีพี่พี่ทำงานเยอะหลายหลายชั่วโมงต่อต่อวัน
อืม
แต่ว่าเหมือนกับต้อง force ตัวเองด้วย เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบที่จะแบบไปทำนู่นทำนี้ใช่ป่ะ
อืมอืม
ดังนั้นก็ต้องจัดสรรเวลาคือว่าโอเคเวลาทำงานฉันก็ทำงานนะ โอเคแบบทำงานแปดโมงถึงหกโมงอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่วันอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เออ
อืม
แล้วก็พอเสาร์อาทิตย์หรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะพยายามหากิจกรรมทำก็เป็นไปได้ก็จะพยายามไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าชอบอยากทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมั้ง experience ใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วคือถ้าทำงานอย่างเดียวเนี่ยจะเป็นคนเบื่อ
อืมอืม
จะเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีอะไรมากกว่านั้น
มีแต่เดิม
เออมันมีอะไรมากกว่านั้นก็เลยพยายามจัดสรรเวลาด้วยการที่แบบว่า work hard แล้วก็ต้อง play hard ก็คือต้องรู้จัก balance ใช่ป่ะเออก็คือ
ๆใช่อืมคุ้มไหมที่ที่ได้เนี่ย
มันก็ไม่ได้ไม่ได้เชิงว่าทุกหน้าที่จะแบบใน เอช อาร์ จะได้เงินดีนะเออแต่ว่าที่เราทำด้วยความที่มันเป็น
อ่า
เอช อาร์ slash ไอ ที เออมัน technical นิดนึง เงินเดือนก็อาจจะดีกว่า
อืม
H
อืมบอกได้ไหมว่ากี่หลักหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้ได้ ได้หกหลักอยู่นะเออ
<laughs> โอ้โห
<laughs> ประมาณร้อยยี่สิบอะไรอย่างงี้อือหือ
อ่าร้อยยี่สิบ งานนี้นะโอ้โห
อือหือ
แต่ก็จริงๆก็ทำงานมาสิบกว่าปีแล้วนะ
ใช่ใช่
เขินว่าโอเคแล้วนะเขินว่าเหมาะสมเออแล้วคุณทำงานหนักด้วย
ก็ แล้วไม่ได้มองตรงที่เรื่องเงินอย่างเดียวเรื่องเออเรื่อง
อ่า
advancement ในอนาคตด้วยเขาเรียกอะไรเป็นมี strategy เอ่อ strategy นิดนึงเออ
คือเราอืม เพื่อนๆทุกคนได้อะไรเยอะมากแล้วแหละ
อือฮึ
หมดคำถามละแต่อยากให้ฝากอะไรถึงถึงน้อง
คือในยุคนั้นเนี่ยใช่ปะคนหลายๆคนก็แบบว่าอยากมาอเมริกาชีวิตจะสบายเออ
ๆอืมอืม
แต่งงานกับฝรั่งไปสิอะไรอย่างงี้แล้วเธอก็จะสบายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันไม่จริงนะ
อืม อืม
<laughs> คือแบบอยากให้หยุดคือแบบอยากให้ให้แบบให้บอกว่าเฮ้ยเราทำได้นะคนไทยความจริงมีความสามารถเยอะมากแล้วก็มีความขยันแบบมี
อ่าอ่าอ่า
good discipline อย่างเงี้ยแบบน้องเขื่อน เขื่อนเองอะไรเงี้ยเออจริงๆเขาแบบว่าขยันทำงานมากแล้วดูดิแบบเวลาว่างยังมาทำ
เออ
YouTube อีก <laughs> อยู่ที่นี่มันไม่ได้สบายสวยหรูไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย คือแบบ
อืม
เราต้อง fight มากๆจนมาถึงจุดนี้อืม
โอเค งั้นฝากไว้แค่นี้แหละ ฝากเพื่อนๆ ช่อง ThaiAmericanDream นะครับ ติดตามด้วย ThaiAmericanDream YouTube and Facebook แล้วก็ช่อง ไอ จี ส่วนตัวนะ พร้อมพัสดี แล้วก็ฝาก subscribe like share แล้วก็ turn on notifications ด้วย <laughs> โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า love you all อ่ะ